สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาเดินรับแสงแดดริมทะเล วิทะเลเนี่ย <laughs> ฮะ What's name the beach?
Cala San Vicente.
Cala
San Vicente.
Cala San Vicente
Is Pollensa.
In Pollensa ทะเลเยอะมากนะคะ ที่นี่สวยมาก วิวสวย โรงแรมนะคะ โรงแรมเยอะมาก
This one
Yeah.
I don't know where he is. I don't see him more. Look this nice restaurant.
อืม
Here, new restaurant.
เออสวยงามมากเลยค่ะ อันนี้นิวอันนี้เขาทำโรงแรมใหม่ hotel new hotel <laughs> เห็นไหม new สวยมาก ที่นี่สวยงามมากนะคะ เงียบสงบ เงียบมากนะจ๊ะ โอ้ย นี่เราจะลงไปข้างล่างนะคะทุกคน
No, you are filming, no?
Yeah.
Okay. Oh.
เราลงไปข้างล่างกันนะคะนี่พาไปชมวิวด้านล่างตรงนู้นนะคะ สวยงามมากโอ้ย ดู สวยจังเลยอ่ะ สวยมาก Even beautiful เนอะ
Yeah, I can make a picture of you and me.
ว้าว โอเค We make video first and then
Mm.
มีเสียงแทรกนิดนึงนะคะ
Wow.
พอดีฝรั่งอยากถ่ายรูป <laughs> นี่ทุกคนเขาทำสวยมากเลยอ่ะ ดูโรงแรมนะคะ โรงแรมใหม่เขาทำโรงแรมนะคะ ได้วิวทะเลนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ สวยมากเลยจ้า ว้าว สวยงาม สวยงามมากๆเลยค่ะ ทุกคน เอ้ย เนาะสะอ่อน นี่นะจ๊ะทุกคนสวยงามมากนะคะ เดี๋ยวถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนจะสวยมากกว่านี้ วิวสวย จ้ะ นี่ก็เป็นอีกโซนหนึ่งของโปรเยนซ่านะจ๊ะ เป็นทะเล เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วไปอีกโซนหนึ่งนี่เรามาอีกโซนหนึ่งสวยงามมากนะจ๊ะทุกคน วันนี้แดดก็ดีดีจ้ะ เป็นใจมากนะคะ
Yeah.
17 องศาอากาศดีมาก
Maybe.
อุ้ยต้นไม้สวยมากเลยนะคะ สวยงามมาก โอ้สวยงามนะจ๊ะ ก้อนหินภูเขา ภูเขาเป็นอัน เป็นเติดเป็นตะปีนดีใช่ปะ <laughs> ถ้าอากาศดีแดดดีก็เป็นตาย่างจ้ะ เป็นตาเดิน เป็นตาย่าง เบิ่ง เอ๊ะ มันก็สิมีร้านอาหาร แต่ว่าเขาบ่เปิดเนาะเขาปิด เขาก็จะเปิดช่วงประมาณซีซั่น ช่วงหน้าร้อน นี่ เบิ่ง เบิ่งภูเขา เป็นขี้หิน งามงาม ตรงได้เนาะ อ่านบ่ออก Where we are? Where we are?
Yes.
We are here. We are here.
Cala San Vicente.
อ๋อ
And of the YouTube.
The I make video ครับ กำลังเดินไปขึ้นรถนะคะ แล้วก็จะไป ที่เดิมนี่แหละ แต่ว่าขับไปอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนึงก็สวย เดี๋ยวสิไปเบิ้งด้วยจ้ะ โอ้ย แดดดีดี อุ่นแฮะ ถ้ามีแดดมันก็อุ่น ก็บ่หนาวปานใดอากาศดีจ้ะ ไปจ้ะ ไปต่ออีกที่ นี่เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ สวยงามมาก สวยงามเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นช่วงซีซั่นจะมีคนมาเล่นน้ำทะเลตรงนี้เยอะมาก สวยสวย นี่นะจ๊ะ สวยงามมากเลยนะคะ หลบแสงแดดนิดนึงเพราะว่ามองไม่เห็น สวยงามจ้ะ เนี่ย นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ เป็น ทะเลเดียวกันแต่ว่ามันสิมีไอ้ภูเขา กั้นนะคะ แล้วก็เราก็ขับรถมาจากทางพุ่นเนาะ แล้ววันนี้เราก็สิขับรถขึ้นไปทางพุ่นอีกเด้จ้ะ ไปจ้ะ ไปดูกันค่ะ You heard something? สวยงาม สวยงามมาก โอเคค่ะทุกคน ว่าจะขึ้นไปข้างบนขึ้นไม่ได้นะคะ เพราะว่าก้อนหินมันตกลงมานะคะ แล้วก็ถนนไม่ดีนะจ๊ะ ก็เลยไม่ได้ขึ้นไปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ